ซูซูกิ ซูซูกิใส่เครื่องรีฟาน
แปลงเนียนไหมดูดิ
อืม เอ๊ะตำรวจไม่จับเหรอแบบเนี้ย
จับได้ไงมีใบคุมมา
เออแบตเตอรี่รถยนต์อะเท่าไหร่ไม่รู้ลูก ไอ้ดำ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 นี่คือ ดำดำนี่คืออะไรไม่ต้องชาร์จเขาเรียกอะไรนะแบตเตอรี่แห้ง สีดำอะนะ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้แล้วแต่ยี่ห้อ
สี่พันได้ไหมซื้อได้ไหม ถึงสี่พันไหม
กี่แอมป์กี่ยี่ห้อต้องดูด้วย
ฮะ
ต้องดูว่ากี่แอมป์แล้วก็ยี่ห้อ
อ๋อกี่กี่แอมใช่ไหมอืมรถเก๋งนี่แหละคันนี้แหละ
โอ้ยอย่างนั้นน่าจะสองพันกว่า
ราคา สามพันนะเนอะ แบตน้ำแบตน้ำสองพัน นะ อ๋อนี่ติดตั้งเครื่องเองเลยเหรอ ว้าว เอาจริงเว้ย อ๋อเขาสั่งเครื่องเราที่เราโฆษณาขายอะ แล้วเราก็เอามาติดให้เขาแล้วเครื่องเขาไปไหนโยนทิ้งไปแล้วเหรอ
เรื่องเขาขาย
ก็งานใหญ่อีกแล้วสิเนี่ยจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนถังแก๊สไม่ใช่เปลี่ยนถังแก๊สเปลี่ยนหัวฉีด มันจะประหยัดกันเยอะใช่ไหม
เปลี่ยนทั้งไอ้
ว้าว โอ้สตาร์ทนิ้วด้วย มาแล้วเงินไทย เงินไทยไหลมาไหลมา อืม นี่
เกียร์ออโตเมติก
เออใช่สุดยอดเว้ย แม่งรถจ่ายตลาดอย่างดีเลยแล้วตำรวจไม่จับเหรอวะเนี่ยทะเบียนทำไงวะเนี่ย ไม่มีทะเบียน
ก็ทะเบียนเขามีแล้วใบใบแจ้งเข้าทะเบียนมีให้ครบนะ
แล้วใบซื้อเครื่องก็มี
ก็เนี่ยแบบที่ผมมีใบให้อ่ะ
เอาอีกแล้ว รถไม่มีเกียร์ เออดูสิ นี่มันเลียนแบบชาลีคันนี้เลย เครื่องกี่ซีเนี่ย
ร้อยสิบ
โอ้โห ร้อยสิบก็เท่ากับรถผมเลยสิ
ติดตั้งเสร็จหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทหมื่นเท่าไหร่ เนี่ยรถไม่มีเกียร์ดูดิ ตลก ชาลี มีทะเบียนด้วย ไม่มีเกียร์ ตลกมากเลย ทำไม ต้องมาช่างเล็กเลยนะ นี่รถลุงใหญ่ จิโก้ไหม โกจิโก้มาก K S R K S R ภูมิใจเสนอ ลุงใหญ่ขี่รถคันนี้นะ คนหาว่าเป็นฝรั่ง มองโหยทำไมต้องมองฝรั่ง เออ นี่ ความภาคภูมิใจของช่างเล็กอืม ติด รับติดตั้งเครื่องนะครับมีรถเก่าออกมาเลยพ่นสีมาให้ดี นี่มาเอาเครื่องที่นี่ ว้าว โอ้นี่เจ้าของมาเห็นดีใจหายเลย ดีตรงไหนต้องไม่มีเกียร์เนี่ย
วางวางเนียนนะนะ
ฮะ
วาง
เนียนเลย ต่อโซ่เซอร์เข้าพอดีเป๊ะโซ่ใหม่ไหม สุดยอด ใครมีรถ Suzuki เอฟ อาร์ แปดสิบ อย่าทิ้งนะครับ
รถอะไรก็ได้พี่
ต่อรถอะไรก็ได้ช่างเล็กบอก รถอะไรก็ได้มีตังค์อย่างเดียวมาเลย บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆร้านช่างอั๋น ช่างอั๋นสแตนเลสแล้วก็นี่รถลุงเล็กที่เคยรุ่งเรือง ที่เคยรุ่งเรืองเมื่อสมัย สมัยก่อนรุ่งเรืองมากคันนี้ เพราะเป็นรถมีหลังคาคันแรก ของปราณบุรีเลย มีหลังคา มีที่ปัดน้ำฝน มีกระจก เหมือนรถยนต์ทุกอย่างเลยดู เห็นไหม แต่มาบัดนี้ ก็เป็นเหมือน ช่างเล็กมีเมียน้อยแล้วอ่ะ เออเนี่ยไปแต่งงานกับคันนี้ดูสิ ชอบคันนี้ ชอบคันนี้ แล้วก็ชอบคันนี้นี่นี่คันนี้ ช่างเล็กก็ไปแต่งงานกับคันนี้ โอ้คันนี้รักมากเลยนี่ ดูรถช่างเล็ก มีที่นอนด้วยมั้งเนี่ย ใส่ ครบเลยเนี่ย กว้างรถลุงใหญ่กว้างกว่าข้างหลังโอ้ข้างหลังกว้างเหมือนกันเว้ยเนี่ยใช้ได้เลย จำไว้นะครับนี่รถลุงเล็กโอ้ไม่ได้ขับเลยนี่วันเนี้ย นิสสัน ซื้อมาแปดหมื่น จะบ้าตาย แต่งไว้อีกไม่รู้เท่าไหร่อย่าไปพูดถึงแต่งเองสนุกเอาไม้เมยมาใส่ทำไมเนี่ย ใช้แก๊สนะครับอันนี้เบนซิน เบนซินแก๊ส ข้างๆ ร้านอู้หลีการไฟฟ้า และก็มี ร้านช่างเล็ก ซ่อมมอเตอร์ไซค์ และก็มีปราณบุรีรักษาสัตว์ ช่างอันสแตนเลสอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ อีกเบอร์ครับศูนย์ แปด เก้า สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า สอง เจ็ดเบอร์นี้มีไลน์ด้วย ช่างอ่านเพื่อนกันครับ นิสัยดีมาก ที่ว่าดีเพราะอะไรทำรถให้ลุงไม่เอาตังค์สักที โอเค เอาแค่นี้ พอเจ็ดนาที ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับ ลุยอย่างเดียว วันนี้ลุยลุยแหลกเลยยนเลย มันคิดไม่ถึงจริงไม่หาว่าชุดแก๊สลุงเล็กซื้อมาสามพันจะบ้าตายดู พาไปดู หลังหนู บ้าน เป็นเหมือนดั่งลังหนู โอ้ดูไม่เห็นมืด เรือนหอที่รอรับอยู่กลับกลายเป็นเรือนร้าง อ่ะมีแต่สมบัติพัสถาน โซ่ล่ามไว้ อันนี้นอกบ้านนะเนี่ยนะนอกบ้าน หกพัน อืม บ้านคนรวย อืม